ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Biker Talk นะฮะก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะตัวรถ Forza 350 นะครับหลังจากที่ใช้มานะครับ1เดือนเต็มเนาะแล้วก็ วิ่งมาทั้งหมดเกือบๆ 2,000 กิโลแล้วนะครับว่ามันมีข้อดีอะไรยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับตัวรถรุ่นนี้นะฮะซึ่งข้อดีนะครับที่ผมเจอมาเนี่ยมันจะเป็นข้อดีสำหรับผมนะก็คือ มันเป็นข้อดีแบบที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละข้อดีของผมนะครับบางคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ลองไปประกอบการตัดสินใจดูนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบสิ่งนี้นะครับแต่ คนอื่นอาจจะไม่ชอบเหมือนเรานะครับก็ ลองศึกษากันไปดูเนาะคลิปนี้นะครับจะพูดแค่ข้อดีอย่างเดียวนะฮะอาจจะมีบ่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นคลิปแบบแนวอวยเลยนะฮะใครที่สนใจ Forza อยู่ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวคลิปข้อเสียเดี๋ยวผมจะแยกไว้อีกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยเนาะเพราะว่า มันก็ไม่ใช่มีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะฮะ ทีนี้นะครับหลังจากที่ใช้มา เกือบจะ 2,000 กิโลแล้วนะครับแล้วก็ใช้มา1เดือนเนี่ยนะครับถามว่าประทับใจไหมก็ต้องตอบว่าประทับใจนะครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่นะสำหรับส่วนตัวผมที่อัพมาจากรถเล็กนะครับอัพมาจาก ตัว Cubic 125นะผมก็ให้ประมาณ9คะแนนแล้วกันเนาะ9คะแนนนะครับอีก1คะแนนอาจจะมีเรื่องขัดใจบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวค่อยมาฟังในคลิปข้อเสียแล้วกันนะครับ ข้อดีนะของเจ้า Forza 350 เนี่ยแน่นอนนะครับ เรื่องพละกำลังเนี่ยมันมีมากกว่าสกูตเตอร์แบบรถเล็กอยู่แล้วนะฮะมันเพราะว่ามันเป็น big scooter นั่นเองนะครับ ขนาดกระบอกสูบเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่329นะฮะเกือบๆ330นะแต่ว่าชื่อรุ่นเนี่ยมันใช้เป็น Forza 350 นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้เต็มตาม CC ของชื่อรุ่นมันเนาะแต่ก็มีความ เร็วนะครับแล้วก็ความแรงในระดับที่ มันพอแบบใช้งาน ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ เวลาที่เราเร่งแซงอะไรพวกนี้นะครับมันทำได้ดีกว่ารถเล็กๆมากนะฮะมากมายเลยทีเดียว นะครับซึ่งถามว่าเป็นข้อดีไหมเวลาเร่งแซงแบบเร็วคือยิ่งเร็วมันก็ยิ่งอันตรายขึ้นแต่ว่าคือบางทีเนี่ยเป็นจังหวะที่เราจะแซงเนี่ยแล้วมันแบบมันมีรถมาหลังมาตามหลังเราเนี่ยแล้วรถเล็กมันแซงแล้วแบบความเร็วมันกว่าจะไต่ขึ้นไปอ่ะมันอาจจะทำให้รถหลังอ่ะเขามาชนเราได้นะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาแซงมันก็จะแซงปื้ดขึ้นไปเลยนะฮะไม่ต้องกังวลอะไรเนาะแต่ว่าเวลาจะแซงคนอื่นก็ดูกระจกนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบคิดจะแซงก็แซงแบบคิดจะแวบก็แวบออกมาเลยนะฮะก็อันตรายเนาะแต่ทีนี้ นะครับเจ้าตัวรถ Forza 350 นะอีกข้อดีหนึ่งคือ balance มันดีมากๆเลยนะครับคือผมขี่มาเนี่ยผมยังไม่รู้สึกถึงอาการหน้าเบาอาการเหวออะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้สึกนะครับ เว้นแต่ว่าเอาชิวอ่ะ เอาชิวหน้าเนี่ยขึ้นนะครับ คืออันนี้เป็นชิวระดับที่ต่ำที่สุดที่ผมปรับนะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะครับ เว้นแต่ว่าผมเนี่ยจะเอาชิวหน้าขึ้น นี่ ถ้าสมมติผมเอาชิวหน้าขึ้นจนสุดมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาชิวหน้าขึ้นสุดแล้ววิ่งด้วยความเร็วในระดับที่แบบ เกิน 120 ขึ้นไปเนี่ย มันจะรู้สึกได้เลยว่ารถ มันมีความแบบ ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะฮะ เวลาผมขี่เนี่ยส่วนมากผมก็จะเอาชิวเนี่ยลงนะ เว้นแต่ว่าแบบขี่แบบตากฝนอะไรเงี้ยจะเอาชิวขึ้น แต่ก็ไม่ค่อยขี่ตากฝนเท่าไหร่นะครับ นะ ก็ส่วนมากจะเอาชิวลงไว้ประมาณนี้นะ มีโปรเจกต์จะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นไอ้ที่มันเป็นสีดำอ่ะเป็นสีดำนะครับ นะ อีกข้อดีหนึ่งนะครับ ก็คือกระจกนะฮะ ถามว่ากระจกเป็นข้อดียังไงนะครับ อันนี้กระจกเป็นข้อดีสำหรับสายเดิม เพราะว่า สายที่เขาเป็นสายซิ่งสายแต่งรถเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะแบบชอบรถที่มันเอากระจกออกได้อะที่มันจะแบบ ทำให้หน้ามันโล้นๆให้มันดูลู่ลมนะ แต่ว่าผมเนี่ยชอบแบบนี้มากกว่านะ ก็คือเวลาขี่ในเมืองใช่ไหม เนี่ยเวลาขี่ปกติ Forza เนี่ยกระจกมันจะอยู่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมออกให้ดู เดี๋ยวนะ นี่ กระจก Forza หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งกระจกก็ มอง ง่ายในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถือว่ามองง่ายแบบจนแบบโอ้โหมองแล้วเคลียร์นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ากระจกมัน มีมุมที่แบบว่ามองแล้วแบบเห็นไม่ครอบคลุมอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ถือว่าแบบมองแล้วแบบมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่ามันกระจกเดิมมันก็ดีอยู่แล้วแหละเนาะ ทีนี้เวลาจะขี่รถติดนะครับ เราก็พับกระจกเข้าไปได้นะ นี่ นะครับ เราก็จะพับกระจกเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับปึ๊บ พอพับกระจกเข้าไปแล้ว โอ้โห ขี่สะดวกเลยผมบอกเลย นี่ ระยะนะครับ กระจกกับแฮนด์นะ นี่ นะครับ ระยะกระจกกับแฮนด์เนี่ยมันแบบ มันทำให้แบบเวลาเราจะซอกแซกตามเมืองอ่ะ เราไปได้สบายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดกระจกหรือติดอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะ เวลาขี่แล้วแบบว่ามุดตามซอกรถเนี่ยนะฮะ รถเล็กเนี่ยบางรถเล็กที่เขาจะชอบติดที่กระจกรถเล็กส่วนมากมันอยู่อย่างเงี้ยยื่นออกมาใช่ไหมรถเล็กเนี่ยไปไม่ได้นะครับ แต่ Forza 350เนี่ยไปได้นะฮะ หรือ Forza ตัว 300เนี่ยไปได้นะครับ เพราะว่า กระจกมันพับได้นั่นเองนะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งนะฮะ เรื่องอะไรอีกดี นะ เรื่องพวก ออปชันนะครับ ออปชันถามว่ามันเป็นข้อดียังไง อันนี้มันแล้วแต่คนเนาะ บางคนก็ชอบอีกค่ายหนึ่งมากกว่านะครับ แต่ผมมาชอบออปชันของค่ายนี้ตรงที่ว่าแบบมันดูมีอะไรให้แบบ มีอะไรให้กด มีอะไรให้เล่นนะมันดูแบบ ถ้าจะพูดก็คือมันดูไม่น่าเบื่อมันดูแบบโอ๊ยมีอะไรแบบเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ มันดูแบบนั่งแล้วแบบไม่น่าเบื่อเนี่ย เวลาตำแหน่งที่นั่งมันก็จะเป็นภาพมุมภาพประมาณนี้นะเนี่ย มันจะเป็นมุมภาพอย่างนี้นะฮะเนี่ย มันก็จะดูไม่น่าเบื่อนะครับ ก็ นับว่าเป็นข้อดีได้ไหมแต่เป็นข้อที่ผมชอบแล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัว Forza นะครับนี่ ชิวปรับขึ้นปรับลงได้นะครับไฟสูงไฟต่ำนะฮะทิปองทิป A แต่เนี่ยเสียงดังก็ในระดับหนึ่งนะครับเสียงดังใช้ได้ถ้าเต็ม10ก็ให้สักประมาณ8แล้วกันนะฮะความดังของแต่เนาะ แล้วก็พวกหน้าจอหน้าปัดอันนี้นะครับ ผมเนี่ยเคยไป ขี่นะค่ายคู่แข่งของรถเป็นรถเพื่อนผมเองแต่เขาปาดเบาะนะคือปาดเบาะแล้วมันจะทำให้เบาะมันเตี้ยลงนะครับ เวลาที่ขี่ไปข้างหน้าอย่างเงี้ย รถเพื่อนผมเนี่ยจะมองไอ้หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยโคตรยากเลยนะมองยากมากคือแบบมองไม่ค่อยเห็นนะแบบเวลาขี่จะดูความเร็วอะไรเงี้ยมันต้องก้มแบบมันต้องก้มหน้าเยอะเกินซึ่งพอก้มหน้าเยอะเกินแล้วบางทีมันจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าเราไม่ได้แบบไอ้สายตาเราต้องแบบก้มแบบมาเยอะเกินอ่ะบางทีอาจจะหลุดโฟกัสจากถนนทางข้างหน้าเงี้ยแต่ Forza เนี่ยมองง่ายกว่านะครับมองง่ายกว่าคือมองเห็นง่ายกว่าเลยแหละว่า เราความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่รอบเครื่องอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมองเห็นง่ายกว่านะครับ นี่เบรกนะฮะเบรกก็เบรกเดิมเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยนะถือว่าโอเคกว่าค่ายคู่แข่งนะครับค่ายคู่แข่งเบรกเดิมเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ยรู้สึกว่ากำเบรกหน้าเราจะไม่ค่อยอยู่นะเบรกหลังก็โอเคอะแต่ว่าเบรกหน้าเนี่ยไม่ค่อยอยู่นะครับส่วน Forza เนี่ยเอาอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะเว้นแต่คุณจะขี่มาความเร็วเกิน100อะไรเงี้ยแล้วแบบ รถมันตัดหน้าทันทีอ่ะอันนั้นมันไม่มีรถรุ่นไหนเบรกอยู่อยู่แล้วนะครับบิ๊กไบค์บางทียังใช้เบรกยังใช้ engine brake อะไรยังไม่ทันเลยนะฮะคือมันอยู่ที่ความเร็วที่ใช้ด้วยนะครับแต่อย่างผมได้ขี่ความเร็วเนี่ย100 110กว่าเงี้ยเห็นแล้วว่ารถตัดหน้าแบบเห็นไกลๆแล้วมันมีรถจะกลับรถอ่ะมันเบรกทันอยู่แล้วนะครับ แต่ระยะกระชั้นชิดเนี่ยถือว่าเบรกดีอยู่นะถือว่าเบรกดีนะครับแต่ก็มีอาการอยู่นะฮะแบบเหมือนมันจะรถมันจะสายๆอ่ะก็ไม่รู้ว่า ABS มันไม่ทำมันทำงานหรืออะไรยังไงนะฮะแต่ไม่เคยกดจน ABS ทำงานเนาะ นะครับ มีอะไรอีกดีนะฮะ แล้วก็รถคันนี้มันมีระบบ traction เข้ามาด้วยใช่ไหมผมนี่เคยบิดจน traction ตัดมา 2-3 ครั้งแล้วนะคือแบบเวลาออกตัวแล้วแบบพื้นมันไม่เรียบเงี้ย traction มันก็จะตัดแบบเครื่องมันจะตื้อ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 แบบเหมือนกับเวลาบิ๊กไบค์มันกดโหมดไอ้อะไรวะ launch control นะฮะมันจะเสียงมันตื้อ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 แล้วก็ ค่อยๆไปนะฮะก็ถือว่าโอเคนะเวลา traction มันตัดมันก็ตัดให้แบบ เวลาเราบิดอะแล้ว traction มันทำงานมันจะแบบบิดมันความเร็วมันจะไม่ได้พุ่งพรวดไปแบบเหมือนปกตินะฮะเวลา traction ทำงาน เนาะ นี่นะฮะก็ โดยรวมถือว่าชอบนะถือว่าผมถือว่าโอเคเลยนะครับเรื่องชุดทรงชุดสีก็ใช้ได้นะจริงๆแต่ว่ามันก็ แอบเป็นรอยง่ายนิดนึงนะครับเนี่ยมีข้อเสียละเพิ่มมาหนึ่งอย่างแล้วนะฮะแอบบนหน่อยนะครับ พวกไฟพวกนี้สว่างใช้ได้นะครับไฟหน้าไฟสูงโดยเฉพาะไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟเลี้ยวนี่ค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับผมแบบชอบมากเลย แล้วไฟเลี้ยว Forza เนี่ยมันอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย มันทำให้ผู้ร่วมทางอ่ะเห็นนะครับ เห็นได้ง่ายกว่านะครับ บางทีเนี่ยรถรุ่นอื่นๆเนี่ยไฟเลี้ยวบางทีจะมาแปะอยู่ข้างๆตรงเนี้ย บางทีเห็นยากนะแต่ของ Forza นี่แบบว่าอยู่ตรงเนี้ยเห็นง่ายดีนะครับ แล้วเวลาเราสตาร์ทรถหรือเราแบบเปิดสวิตช์อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะ แบบคือไฟมันจะติดเป็นแบบอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะคือเราจะรู้ได้เลยว่าอ๋อเนี่ยรถ Forza นะที่ขับมาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นไฟส้มๆอย่างเงี้ยติดอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือไฟตรงเนี้ยมันทำเท่กว่าตัวที่แล้วตัวที่แล้วตัว300เนี่ยมันจะเป็นแบบเบ้าแบบเหลี่ยมๆอ่ะมันไม่ได้ดูเป็นตาแบบเท่ๆแบบเนี้ยอันเนี้ยแบบ รู้สึกมันดูเป็นตาแบบโหแบบดุมากเลยนะเท่ดีนะครับ นะโดยรวมเนี่ยเท่นะฮะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนี่เป็นรูที่แบบ aerodynamic นะขับที่ความเร็วแบบ130 140เนี่ยอันนี้ช่วยได้จริงนะครับรู้สึกได้นะฮะรู้สึกได้ว่ามันแบบมันกดรถให้แบบให้รถมันไม่แบบไม่น่าเบาอ่ะน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ารถมันแบบไม่มีอาการหน้าเบาก็เพราะไอ้ตรงนี้นะฮะไอ้รู aero เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมองลงไปมันจะเป็นแบบรู ไปอย่างนี้เลยนะฮะถือว่าเจ๋งใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นะหม้อน้ำมันย้ายมาอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ทำให้นะฮะทำให้เวลาเราขี่รถใช่ไหมลมมันก็เข้ามาแบบเข้ามาช่องนี้อยู่แล้วนะครับมันไม่เหมือนตัวเก่าที่หม้อน้ำเอาไปไว้แถวๆตรงเนี้ยแถวๆเครื่องอ่ะซึ่งตัวเนี้ยระบายความร้อนได้ดีกว่านะความร้อนไม่ต้องมากวนใจอะไรเลยนะครับผมขี่ไปจังหวัดกาญเนาะแบบเป็นจังหวัดที่แบบถือว่าร้อน แบบที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งนะฮะความร้อนไม่เกิน4ขีดเลยเนี่ยความร้อนมันจะมีบอกเห็นไหมเนี่ยความร้อน ปกติแล้วความร้อนมันจะอยู่ที่เนี่ยขีดนี้นะครับตรงเนี้ยตรงสัญลักษณ์เนี่ยซึ่งมันจะขึ้นไม่เกิน4ขีด ขึ้นไม่เกิน4ขีดก็ขี่มาก็ไม่เคยเกินนะครับทั้งที่แบบลมร้อนโกกตัวอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาที่ขี่แบบออกทริปไกลๆทางไกลๆเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง เวลาที่จอดรถเนี่ยคุณควรจะวอร์มเครื่องอยู่แล้วนะครับ มันมี เหตุการณ์หนึ่งที่คนในกลุ่มเขาโพสต์แบบว่าหม้อน้ำเขาเนี่ยไอ้ตรงน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันไหลแบบไหลโจ้โจ้ออกมาเลยนะครับเพราะว่า เขาขี่ออกทริปมานะครับระยะทางเป็น200กว่ากิโลเงี้ยแล้วพอจอดถึงปั๊มแล้วจอดก็คือจอดแบบดับเครื่องเลยนะฮะไม่วอร์มเครื่องไม่อะไรให้มันแบบเย็นก่อนนะฮะ นั่นแหละมันก็อาจจะทำให้หม้อน้ำหรือแบบเครื่องเนี่ยเสียได้นะครับนะ นะฮะ โช้คก็ถามว่าโช้คดีไหมก็กลางๆอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันดีพิเศษอะไรมากนะฮะยิ่งเจอทางที่แบบเป็นทางเหินทางเนินเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าโช้คมันแข็งมันคืนตัวเร็วมากเลยนะฮะใครอยากจะอัปเกรดก็แนะนำอัปเกรดดีกว่านะครับมีงบประมาณเนาะก็ถือว่าเป็น ข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับของ Forza ไฟท้ายสว่างมากอันนี้ผมชอบมากนะครับ ก็มองไกลๆก็อาจจะเหมือนรุ่นน้องนะแต่ว่าถ้ามองใกล้ๆแล้วเท่มากนะฮะบอกเลยนี่ นะครับแล้วก็ อันนี้นะฮะเป็นสิ่งที่เพิ่มมาจากตัว 300 นะ นับว่าเป็นข้อดีได้ไหมคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้รถมันมีกำลังมากขึ้นกว่าตัวเก่าดีกว่านะครับ ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อที่ต่อเข้าไปตรงกรองอากาศนะครับ คือแบบคือถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบปิดไว้เลย มันจะปิดไว้มันจะไม่มีอะไรนะฮะก็คือกรองอากาศจะแบบมันจะมีรูเล็กๆเนี่ยคอยดูดอากาศเข้าไปแต่ตัวนี้จะเป็นรูใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะน้ำไม่เข้านะครับ น้ำไม่เข้าเนาะ มีอะไรอีกนะครับ ช่องเก็บของนะฮะช่องเก็บของรถคันนี้มี2ที่นะครับ ที่แรกคือตรงนี้ นี่ที่แรกคือตรงนี้นะครับ เก็บได้ เยอะไหมก็ระดับหนึ่งขวดน้ำใส่ได้ขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแบบมีรูชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น USB Type C นะหายากหน่อยนะครับ แบบมันเป็น USB ที่โทรศัพท์ของหลายๆคนเนี่ยยังไม่มีรูแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ปีใหม่ๆ แบบปี 2020 ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะมีแล้วแหละรูไอหัวชาร์จนะฮะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตก็ นะมีขายเยอะแยะนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือ เนี่ยเวลาผมล็อกงี้ใช่ป่ะ อันเนี้ยมันเปิดได้ใช่ไหมแต่ถ้าผมล็อกรถปุ๊บ อ่ะนี่ แต่ถ้าผมล็อกรถ เนี่ยล็อกไว้อย่างนี้ เปิดไม่ออกนะฮะเนี่ยกดยังไงก็เปิดไม่ออกนะครับ คือมันเป็นระบบของมันเนาะแต่ว่าของ Forza จะมีแค่ข้างเดียวนะฮะถ้าเป็นค่ายคู่แข่งเนี่ยถ้าเป็นค่ายคู่แข่งจะมีฝั่งนี้ด้วยนะครับ แต่อันนี้มีแค่ข้างเดียวนะ แล้วก็ใต้เบาะนะครับนี่อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพวกรถ big scooter ใต้เบาะค่อนข้างกว้างนะแล้ว Forza เนี่ยมันมีระบบสปริงนะครับก็คือเราไม่ต้องแบบเอามือคอยจับไปอะคือเราเปิดปุ๊บนี่มันก็จะเด้งได้เลยนะฮะ รถเล็กๆส่วนมากจะไม่มี option นี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นสปริงอยู่อย่างนี้นะฮะ แต่ก็ใช้เป็นนานๆก็เหมือนจะเสื่อมเหมือนกันเนาะมันอาจจะไม่ได้แข็งอยู่ตลอดเวลานะฮะนี่ ของนะครับใส่ได้เยอะมากนี่หมวกกันน็อกใส่ได้1ใบนะฮะผ้าคลุมรถอะไรต่างๆนานาจริงๆเอาหมวกกันน็อกใส่ได้2ใบแบบเต็มใบเลยนะ แต่วันนี้มีแค่ใบเดียวมาให้ดูนะครับก็ ใครที่จะเอาแบบเอามาแบบใส่หมวกกันน็อกแบบกลัวแบบหมวกกันน็อกหายอย่างเงี้ย ใส่ในนี้ได้ แต่ก็ต้องระวังมันเป็นรอยด้วยนะครับ ใส่ของได้เยอะมากจริงๆอันนี้ผมเคยไปแมคโครแล้วแบบเมื่อก่อนถ้าขี่คิวบิกไปแมคโครต้องแบบ ต้องมีถุงผ้าเล็กๆไปด้วยอะ แต่ พอมี Forza ปุ๊บถุงผ้าผมไม่ต้องพกเลย ก็คือใส่ใต้รถไปอย่างเดียวนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ถังน้ำมัน11ลิตรนะฮะ11ลิตรก็ เฉลี่ยนะเฉลี่ยประมาณ โลละบาทได้ไหมมันเกินอ่ะมันเกินโลละบาทผมเติม 200นะฮะผมเติม200เติมน้ำมัน200เนี่ยผมใช้ได้เป็นอาทิตย์เนี่ยเกือบ เต็ม1อาทิตย์ด้วยซ้ำนะฮะ200ใน1อาทิตย์ผมไปกลับวันละ40กิโลนะครับ ไปกลับวันละ40กิโลอะไรอะ80ก็จริงๆจริงๆแล้วถ้าเติม200เนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณ260ถึง280กิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดใช้ได้นะกับ กำลังที่ได้มามากกว่ารถเล็กคือเราไม่ได้ขี่ความเร็วแบบ120 130ตลอดอยู่แล้วนะครับมันเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งแค่นั้นแหละเนาะที่เหลือเราจะขี่กันอยู่แค่80เท่านั้นนะครับก็คือไม่ต่างจากเราใช้รถเล็กหรอกนะความประหยัดมันก็เลยแบบมันก็สมเหตุสมผลนะครับไม่ได้แบบกินอะไรจนเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้แบบ คือถามว่าถ้าถามว่าแบบถ้ามันพี่แบบมันจะประหยัดน้ำมันถ้าพวก PCX ไหมแน่นอนอ่ะมันก็ไม่เท่านะเพราะว่าขนาดความจุมันก็ต่างกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้กินจนน่าเกลียดอะไรนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ทีนี้นะครับผมมีนะข้อสังเกตไม่ใช่ข้อสังเกตผมมีแบบมีคนเขาถามผมอะแบบว่าพี่แบบ ผมจะซื้อ PCX 160นะกับจะซื้อ Forza ไปเลยอย่างเงี้ยอันไหนดีกว่ากันครับนะผมก็ต้องแบ่งโจทย์เป็น2อย่างก่อนนะครับ1คือถ้าคุณเอามาทำงานไปเช้าเย็นกลับนะฮะแล้ว มีงบเหลือเฟือนะครับมีงบเหลือเฟือแล้วที่ทำงานเนี่ย เป็นที่ที่แบบรถไม่ค่อยติดคือมีติดบ้างแหละแต่อาจจะแบบไม่ได้ติดตลอดเวลานะครับผมว่า Forza จะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่ามันขี่ไม่เหนื่อยนะฮะไม่เหนื่อยในที่นี้คือยังไงคือ PCX นะครับเวลาขี่ความเร็ว80 100นึงขี่100นึงเนี่ย เครื่องยนต์ทำงานไปแล้วประมาณ 85-90% คือแบบ มันเกือบจะสุดกำลังของเครื่องมาแล้วนะฮะส่วนความเร็ว100ของ Forza เนี่ย เครื่องยนต์ทำงานไปแค่ประมาณ 50-60% เท่านั้นนะครับยังมีแรงเหลือๆถามว่าโอ๊ยก็ใช้ให้มันหมดไปเลยอ้าวคือยิ่งใช้กำลังเยอะเนี่ยความสึกหรอมันก็จะยิ่งเกิดมากขึ้นนะครับก็ต้องดูในส่วนนี้ด้วยเนาะ ส่วนใครที่จะเอามาวิ่งแบบ Delivery อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ารถแนว Delivery เนี่ย คือเราจะต้องใช้เวตลอดเวลาใช่ไหมรถ Delivery ถ้าเอา Forza ไปเนี่ยจะคุ้มไหมเพราะว่าค่าบำรุงรักษามันจะเยอะกว่ารถเล็กอยู่แล้วนะครับไหนจะเรื่องน้ำมันอีกถ้าน้ำมันเนี่ย วิ่งตลอดเวลาเนี่ยยังไงก็มีค่าแบบมีส่วนต่างอะ แต่ไอที่ต้องสังเกตจริงๆคือพวกการ service นะครับเพราะว่าตัว Forza นี้ service เป็น2เท่าของ PCX นะฮะก็ต้องดูไปว่าเอามาใช้งานแบบไหนนะครับแต่ถ้าเอามาออกทริปถามว่าดีไหมผมก็ต้องตอบว่าดีนะครับเพราะว่ามันขี่ได้แบบ ไปแบบไปไกลๆก็ได้นะครับไม่งอแงมีหม้อน้ำนะครับมีชิลแบบเอาไว้บังลมนะก็ ถือว่าออกทริปก็โอเคนะครับใช้ในเมืองก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าต้องดูด้วยว่าแหละมันมีหลายๆปัจจัยด้วยไหนจะงบนะครับบางทีมีเงินซื้อรถแต่ว่าค่า service ไม่ไหวก็ต้องเอารถเล็กไปนะครับหรือบางคนแบบว่าเอ้ย แบบเงินถึงอ่ะแต่แบบโหที่ทำงานที่ไปมันเป็นแบบถนนแบบ ศรีนครินทร์อย่างเงี้ยนะฮะหรือแบบที่มันติดจนแบบติดจนไปไม่ได้แบบปวดหัวจริงมันก็ต้องไปรถเล็กจริงๆนะฮะแต่ก็ นะลองตัดสินใจดูนะครับหวังว่าคลิปของผมเนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวมีข้อดีอะไรจะมาอัปเดตอีกก็เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวคลิปข้อเสียผมจะแยกไปเพราะว่ามีหลายสิ่งที่ผมต้องพูดนะครับแล้วก็ต้อง ฝากย้ำเตือนทุกๆคนที่ใช้รถ Forza 350 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละเนาะกับเจ้าตัวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Biker Talk ด้วยนะฮะกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Forza ถามมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ